พูดยา้งยยาจะออกไปทำงไรก้าวยพวกราพยายามจะเอาไปตามตีพี้ป็นีเ็้พี่เ็พี่าีค่ไหพวกีเ้็ไมีปัญหาตอยใหญ่ทีมอยากหลุดพ้น่คนคนนีก็รักกที่งานรักชอบแอบชอบเจอแโกา่น i <laughs>